นี่ <coughs> ถ้าใครได้มาเสพคบธรรมะของพระตถาคตเนี่ยจะเห็นอย่างนั้น นะ
อาจารย์ครับขอโอกาสครับ อานนท์ อานนท์อารมณ์อันเป็นที่ชอบใจไม่เป็นที่ชอบใจเป็นที่ชอบใจและไม่เป็นที่ชอบใจ อันบังเกิดขึ้นแก่ภิกษุนั้น ย่อมดับเร็วเหมือนการกระพริบตาของคนอุเบกขายังคงดำรงอยู่ อานนท์นี้แลเราเรียกว่าธรรมวินัย อานนท์นี้แลเราเรียกว่าอินทรีย์ภาวนาชั้นเลิศในอริยวินัย พระอาจารย์ครับ คนอุเบกขาแปลว่าอะไรครับ
อะไรอุเบกขานะคง
คนครับ
คนอุเบกขา อุเบกขาคงเหลืออยู่มั้ง ใช่ไหม นะ ก็คือจิตก็ดำรงอยู่กับอุเบกขา นะ เพราะว่าไม่ อุเบกขาก็ต้องเห็นการเกิดดับเหมือนกัน แต่ก็ไม่มีวิหารธรรมใดที่ดีไปกว่านี้นะก็คือกลับมาอยู่ที่อุเบกขาเหมือนเดิม ดีกว่าไปอยู่ใน ราคานุสัยหรือปฏิฆานุสัย นะ พอใจยินดีในรูปเสียงกลิ่นรสกับการไม่พอใจ เหวี่ยงไปทั้งสองข้างนี้ก็ไม่เอา ก็วางจิตเป็นกลางๆนะเฉยๆนั่นเอง นะ เนี่ยการวางจิตให้อยู่กับอุเบกขาเป็นอย่างนี้นะ พอเข้าใจไหม
เข้าใจครับ ขอบคุณครับ